จงเอาลูกให้กลับคืนมาให้ได้ ถึงแม้ ไม่ลูกนายจะไม่มีตัวตนอีกแล้วแหละ ถึงแม้ลูกของนายจะถูกยักษ์ครอบงำ ถึงแม้ ลูกเมียของนายจะตาย และถึงแม้ไม้ของนายก็จะกลายเป็นทาก ก็เถอะ ชีวิตของอนาคตมันก็ไม่เหมือนกัน อนาคต เราเปลี่ยนใหม่ได้ ถ้าเกิดเราถ้าเกิดอนาคตนายย้อนเวลากลับมาได้ นายคงจะดี มันคงไม่ดีหรอก ถ้าเกิดไอ้คิดค้นบ้าบอคอแตกอะไรนั่นน่ะคงไม่ได้จริงหรอกไร้สาระ ถ้าเกิดนายลองดู แต่จะมีนายจากอนาคตมาก็ได้ ไม่ นั่นเป็นแค่ทฤษฎีเออ โอเค ไมเคิล ลูกของนายไม่สามารถกลับมาได้แล้วฉันไม่ฉันโทรไปหา นักวิทยาศาสตร์มาแล้วบอกให้คิดค้นยาแต่เขาก็ บอกว่า ถึงแม้พวกเราจะเก่งที่สุดแต่เขาก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ ลูกฉันไม่ลูกของฉันไม่กลับมา ลูกของนายกลับมาไม่ได้ละ มันเป็นโชคชะตากรรมของเส้นเวลาละ จะต้องออกไปปะทะกับไอ้ เด็กชั่วพวกนั้น ไม่นายก็ต้องด่าลูก ก็มันดื้อเองอะต้องเจอลูกซองหน่อย แต่ว่าถูกดักครอบนั้นแต่ฉันไม่ยอมจะต้องเอาลูกฉันกลับคืนมา นั้น นักวิทยาศาสตร์ได้ส่งยาบางอย่างมา และมันมีอันเดียวบนโลกอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวยาอะไรเนี่ย มันเป็นยา ฮิลลิ่ง ฉันจะขอเวลานั่งพักกับ นายไม่เอายานะยาหมดแล้วแหละ โอ้ย ไอ้ลูกทรยศ สวัสดีไอ้พ่อ ก็จะพูดเสียงดังซะด้วย แก้วไม่ลูกจะกลับมาได้ทั่ว ไอ้ดากไอ้โลกดาก ยังไงโลกเนี่ยมันไม่หายตัด นอกจากแกต้องต้องตายเท่านั้น เมื่อที่แกตายลูกของแกก็จะกลับมา และลูกของแกก็จะไม่มีแกอีกต่อไปไอ้พ่อซื้อบื้อ มันจะได้ไม่ต้องถูกฆ่าทรมานแบบพ่อโง่ๆอย่างแก เฮ้ยก็เอาลูกแกคืนมาอยู่ดิไม่ลูกฉัน ขอโทษด้วยนะไมเคิล ลูกของแกถูกฉันครอบครองนั่นแหละ ถึงเวลาตายของแกและไอ้ ไมเคิล ลูกของแกน่ะเป็นของฉันแล้วไฟ ไอ้ ไป เอ้ย เออเอ้ยเอ้ยเจ็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยแก เนี่ยแหละความตายไอ้ไมเคิล ไอ้พ่อเฉียวชาร์จ เลี้ยงลูกไม่ดีเองทำให้ลูกกดดัน แล้วก็โลกนี้มาไปซะเอ้ย เอออ้อ ขอโทษด้วยนะ นัดเนี้ยสงสัยจะได้ตายแล้วฟ่ะ โอ้ ฮ่าฮ่าลาก่อน สำหรับวันนี้นะ เออไปก่อนนะ โดนยิงทุกสีนะไม่ตาย เออ ไมเคิล เราทำอะไรมันไม่ได้ นั้นฉันจะไปเอง อุ้ยมีคนมาแล้ว สงสัยจะแก่หนังเหี่ยวด้วย ขอโทษนะไอ้กระจอก เนี่ยไมเคิลฉันขอลูกฉันขอ snipe หน่อยได้เลยฉันเก็บไว้ยิงลูกมานานแล้ว โอ้ในโคตรช่วยช้าเลย เอาเถอะให้ยืม โอ้เอ้ยหลับรอพอดีอุ้ยยาอะไรขอลองดิโอ้กลับมาละ อู้ยาหมดแล้วเหรออู้เออ ฉันไม่กลัวว่าแกหรอกถึงว่าแกถึงแม้ยาหมดแล้วนะ โอ้ย เออ เออ อุ้ยมีของกันอ๋อ เออไมเคิลฉันไม่สามารถฆ่าไอ้ดาร์กได้ แกอย่าฆ่าลูกฉัน ลูกดาร์กมันอยู่ในร่างลูกฉัน อ้อ เอ้ยก็เก่งนี่หว่า เออ ขอโทษอะ เหลือเม็ดเดียวขอโทษนะ โอ้ยเอาหมดแล้วด้วยโอ้ย ไมเคิลเราไม่สามารถ หยุด ลูกของนายที่อยู่ใน ที่ดาร์กกำลังครอบครองอยู่ จำเอาไว้ไอ้พวกซื่อบื้ออย่าทำให้ไอ้ไม้ ต้องกลายเป็นแบบนี้ลูกของแกหรอก ถูกฉันเข้าสิงละขอโทษด้วย ไอ้ชั่วเอาลูกซองไปกิน เฮ้ย ทำไมรอบนี้แกไม่เห็นล้มทำไมรอบนี้แกไม่เห็นเจ็บอะไรเลย ทำไมรอบนี้แกไม่เห็นล้มเลย จะถามอะไรให้นะ ฉันตายยากอ่ะ ขอโทษด้วยนะ ไอ้โท ไอ้พ่อกระจอก เอานี่ไปกิน อันเนี้ยใช่ไหมไมกี้เพื่อนของพ่อ เพื่อนพ่อพ่อพ่อเพื่อนโง่ไง ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยไอ้ดัก แกเอาลูกก็คืนมา อ้า เออจ้า เออ จ้านี่แหละ เฮ้ย ไอ้ ทำอะไรเนี่ยไอ้พ่อ อ้า ก็เก่งนึกว่า แต่โง่ไปหน่อย โอ้ย เอ้ย เอ้ย มันยิงหัวใจฉัน แกยิงหัวใจฉันเหรออุ้ยขอโทษนะไปสว่านก่อนนะพ่อ ไม่ ไม่ ฉันยังไม่ตาย แกนี่มันหลอกง่ายจริงๆเลยนะไอ้ดัก เอาลูกจะคืนมาอย่าให้ต้องใช้กำลัง เฮ้ยฉันช่วยเองไม่ต้องห่วงอย่า อย่า แกปกป้องฉันได้แค่นี้อย่านะไอ้ไมกี้ ขอโทษด้วยนะแต่มันต้องไปจำเป็นเพื่อนรักต้องได้เสียกัน บางวันอ้า เฮ้ยยังจะเข้าไปอีกเหรอออกไปนะไอ้ไมกี้ไม่แกไม่มีสิทธิ์ได้ลูกแกขับคืนไปเพราะที่ครอบครองร่างของลูกแกแล้ว เออ ว้า เอ้ย ไม่นะไม้ ที่ถูก ดาร์กเข้าสิง ตายแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ